ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะตั้งเว็บเพจและก็กองกำลังติดอาวุธเพื่อเปิดพื้นที่แสดงออกถึงความเกลียดชังและไล่ล่าคนที่มีความเห็นต่างประชาชนนั้นเกิดข้อกังขาหมอทำหน้าที่เหมาะสมต่อวิชาชีพทางการแพทย์หรือไม่ติดตามเรื่องนี้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
การประกาศจัดตั้งเว็บเพจองค์กรเก็บขยะแผ่นดินของพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ ไม่เพียงมีเจตนาไล่ล่ากลุ่มคนที่ถูกกล่าวหาว่าหมิ่นสถาบัน โดยการเปิดพื้นที่ทางโลกออนไลน์ให้สมาชิกเข้ามาแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อคนที่เห็นต่าง ยังกล่าวอ้างถึงความจำเป็นในการจัดตั้งกองกำลังติดอาวุธที่มีขีดความสามารถอย่างเพียงพอ ภายใต้จินตนาการถึงการรับมือกับอาวุธสงครามจากกองกำลังติดอาวุธของขบวนการก่อการร้ายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ นับเป็นอีกหนึ่งองค์กรของกลุ่มอนุรักษ์นิยมที่ถือกำเนิดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ที่กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้น จึงได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมอย่างกว้างขวางว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ นั่นเพราะการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ใช่เรื่องที่ผิด คนไทยทุกคนสามารถแสดงออกได้ตามแต่สภาวะเงื่อนไข และองค์ประกอบที่แตกต่างกัน แต่ภายใต้บริบทของความจงรักภักดีย่อมต้องเคารพต่อสิทธิของคนอื่น ไม่ใช่การกล่าวอ้างแล้วชี้นิ้วกล่าวโทษ ใช้ประเด็นเปราะบางมาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม โดยเฉพาะผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ที่แสดงออกอย่างโจ่งแจ้งในการปรารถนาต่อความรุนแรง ยิ่งทำให้ประชาชนผู้รักความเป็นธรรมเกิดข้อกังขา เพราะคุณธรรมและจรรยาบรรณทางการแพทย์ที่ต้องมีเมตตาจิตแก่คนไข้ไม่เลือกชั้นวรรณะมีความละอายเกรงกลัวต่อบาป ละเอียดรอบคอบมีเหตุผล ไม่โลภหรือเห็นแก่ลาภของผู้ป่วย ไม่โอ้อวดวิชาความรู้ให้ผู้อื่นหลงเชื่อ ไม่ลุอำนาจด้วยอคติคือลำเอียงด้วยความรักความโกรธความกลัวความหลง ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งที่เป็นโลกธรรมทั้งแปดคือลาภยศสรรเสริญสุขและความเสื่อมอีกทั้งต้องไม่มีสันดานชอบความมัวเมาในอบายมุข จรรยาบรรณเหล่านี้ย่อมเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นเพราะนอกจากจะเป็นเสมือนพันธสัญญาที่ผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ต้องมีไว้เตือนอนุสติตัวเอง ยังเป็นเหมือนเครื่องการันตีที่คนไข้จะให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมอบชีวิตไว้ในความดูแล แต่สิ่งที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแสดงออกกลับเป็นเรื่องตรงข้าม ทั้งการแจ้งความจับ การประกาศจับปืนแทนเข็มฉีดยา สร้างความเกลียดชังให้เกิดขึ้นแก่สังคม อุดมการณ์ภายใต้เสื้อกราวสีขาวบริสุทธิ์จึงแปดเปื้อนไปด้วยอคติ มองคนอื่นเป็นเพียงแค่ขยะ พฤติกรรมเช่นนี้กำลังลุกลามแผ่ขยายไปทั่ว เช่นเดียวกับกลุ่มหมอที่ใช้ชื่อว่าประชาคมสาธารณสุข ที่หนุนหลังนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่ประกาศตัวยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามรัฐบาลชัดเจน มุ่งหวังเล่นการเมือง เอ็นเอียงเข้ากับม็อบประชาธิปัตย์ ขัดขวางการเลือกตั้ง ทำลายล้างระบอบประชาธิปไตย วันนี้ไม่เพียงแต่ชีวิตคนไข้จะถูกแขวนไว้บนเส้นด้าย แต่ยังต้องเผชิญกับจิตใจที่เต็มไปด้วยอคติและความเกลียดชัง ประชาชนคนไทยผู้รักความเป็นธรรม จึงหวังแต่ว่าแพทย์และพยาบาลจะกลับมาทำหน้าที่ของตนเอง ไม่ใช่เป็นตัวแทนของการทำลายล้าง อย่างที่เห็นและเป็นอยู่ อย่างนี้ ทีมข่าว ดี เอ็น เอ็น รายงาน